สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราพาทุกคนทุกท่านนะคะ ก็มาบรรยากาศตลาดผ้าไหมตลาด นัดผ้าไหม ราชมงคลตลาดกรีนมอนะทุกคน นี่โอเค อ่า นะคะ ขอผ้าไหมวินัยรัตน์สวัสดีค่ะ <laughs> ไปตาผลทำแต่ละเอื่อยเอ้ย วันนี้นะคะมัน มื้อเช้าหนูลงมาฝนลงเม็ดไปปล่อยไหมพี่
เออเนี่ยจะลงไหมนี่
นะคะอันนี้ร้านที่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะวันนี้จัดเสื้อโค้ท สีสวยเลยนะทุกคน มาแบบใหม่กันเลยนะคะจัดเต็มเลยนะวันนี้จัดเต็มเลยอยู่ที่ร้านของเรานะนายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์พี่นั่งเลยค่ะเดี๋ยวหนูให้เมืองกับแม่ นะ ของพี่นายรัตน์นะคะบริการ ผ้าไหมสีเคมีสีธรรมชาติผ้าไหมพื้นบ้านผ้าสำเร็จนะคะ ก็ร้านพี่นายรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะผ้าไหมอำเภอขวาวศรีนรินทร์นะคะท่านสามารถที่จะเลือกได้เสื้อโค้ท พี่นางเดี๋ยวนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่เสื้อโค้ทเขาอ่ะ
มัน ไม่มีเริ่มต้นตั้งแต่สี่เก้าถึงหกเก้า
อ่าเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทถึง
ถึงหก
ถึง หกพันเก้าร้อย
พันเก้าร้อย
นะทุกคนนี่นะคะแล้วแต่เนื้อผ้าไหมแล้วแต่ลายผ้าไหมนะคะ
ค่ะลายมาเพลงลายมาถูก
อืมลายมาแข่งมาถูกอันนี้
อันนี้หกเก้าหกพันเก้า
หกเก้าอ่ะจับได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นผ้าไหมยกดอกด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ สวยจริงๆนี่กลับเลยเขียวด้วยนะคะเป็นยกดอก
โอ้อันนี้ปีกแมงทับอ่ะ
ดอกพริกกุลหรือพริกไทยพี่
เออพริกไทย
ยกดอกพริกไทยนะคะนี่โค้ด
สวยอ่ะ
สวยมากเลยเห็นไหมคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะร้านพี่นายรัตน์สีชมพูหน่อยสิพี่
อันนี้
จ้ะสีธรรมสี่พันเก้า
พันเก้า อันนี้สี่พันเก้า
อันนี้สีธรรมชาติ
ไม่ไม่ใช่ครึ่ง
ครึ่งหนึ่งนะคะอ่า
ครึ่ง
แล้วแต่ลายนะคะทุกคนแล้วแต่ลายนะคะเริ่มต้นที่
รับมาผ้ารับมามีมีมีหลายมีหลายอย่าง
อืม อันนี้เป็นลายลูกแก้วนะคะ สวยงามนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทอันนี้นะคะโอ้ถูกมากเลยพี่ ถูกนะคะทุกคนอันนี้ของพี่นายรัตน์ก็ช่างเองนะคะสวยนะคะของแกแล้วก็ตัดได้สวยแล้วก็เนียบเนียบเลยแต่ละชุดนะคะ ข้าราชการหลายท่านเลยมาเอานะพี่เนาะ
สามร้อยตัวลูก
สามร้อยตัว
ก็มาเรื่อยๆตัดมา
มาเรื่อยๆตัดมาเรื่อยๆนะคะ มาแล้วก็หมดออเดอร์ก็สั่งอันนี้เห็นไหมอันนี้ลายนี้เนี่ยดูที่เจ้าของเลยสเกิร์ตใส่กางเกงว้าวนี่นางแบบผ้าไหมของเรานะคะทุกคนเนี่ยหนูลืมดูนะเนี่ยว่าพี่นายรัตน์ใส่โค้ทสีชมพูอ่ะอ่ะโชว์โชว์ผ้าร้านเราหน่อยนี่นะคะทุกคนเว้ยไม่ให้โดนแสงเนี่ยมาตรงนี้พี่โอเคนี่นะคะเดี๋ยวหนูฉับก่อนเด้อหนูจะเอาไปขึ้นปกนะคะ อ่านะคะ พี่มีเพจไหม ไม่มี ก็ไปหาได้ที่บ้านอะไรนะ
บ้านสะดอ
บ้านบ้านสะดอ บ้านสะดอตำบลขวาวศรีนรินทร์อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะบ้านสะดอนะคะเพราะว่าพี่จะอยู่ตรงจุดนั้นแล้วก็ที่สำคัญเขามาตลาดนัดผ้าไหม ทุกวันเสาร์
ทุกวันอาทิตย์
เออทุกวันเดี๋ยววันเสาร์อยู่หน้าอำเภอวันอาทิตย์ก็อยู่ตรงจุดนี้ตลาดกรีนมอลล์นะคะมาเลือกได้นะคะพี่นยรัตน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะว้าวสุดยอดเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะหนูขออนุญาตเอาลงปกนะคลิปนี้ ค่ะ
ไม่ดูสวยไหม
ไม่อยู่ข้างในหนูถ่ายวิดีโอไปด้วยแล้วก็บันทึกภาพไปด้วยสวยพี่ สวยแล้วออกมาสวยเดี๋ยวหนูจะขึ้น ในเฟซเลยแล้วก็โฆษณาให้ นะคะโอเคนะคะทุกคนอันนี้ก็ผ้าไหม เสริม หวัง อืมนะคะ อืมนะคะ ผ้าไหมนะคะทุกคน
ตรมไพร ตรมตรมไพรสีขอ
อืม <laughs> โชกุนผ้าไหมค่ะ นะคะ นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเดินต่อนะคะ นะคะทุกคนนะคะ
เพราะหนูไปเจอช่างทอมาแล้วอ่ะ นี่ค่ะ
อืมนะคะทุกคน นี่ค่ะ แม่นวลสวัสดีค่ะ มาแต่เช้าแม่นวลเพราะว่าลูกทำงานนุกลัวฝนตกด้วยแหละ อืมก็เลยรีบมา วันนี้ก็กลัวฝนอยู่นี่มันจะลงเม็ดไหมนี่ ค่ะนี่คือบรรยากาศตลาดกรีนมอนะคะตลาดราชมงคลผ้าไหมฝั่งผ้าไหมราชมงคลนะคะเก็บผ้าไหมให้กับทุกคนทุกท่านได้ชมกันในวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่นะคะผ้าไหม สวยๆเลยนะคะทุกคนเนาะ นี่ มาตรงร้านวิเศษผ้าไหมนะคะ วิเศษผ้าไหมวันนี้สวัสดีค่ะแม่
ค่ะ
คุณหมอสวัสดีสวัสดีค่ะ นะคะก็เรามา ฝนจะตกแล้วนี่
อืมไม่ตกหรอกมั้ง
<laughs> เออนะคะทุกคนก็มานะคะอยู่ตลาดกรีนมอนะคะนี่
กลางวันน่าจะไม่
มาตรงนี้นะคะก็
จ้า
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหมสวัสดีค่ะคุณหมอเอาหายไปหนึ่งอาทิตย์เนาะติดธุระใช่ไหม
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะไข้ไข้ด้วยค่ะเป็นไข้
เป็นไข้ด้วย
เป็นไข้ด้วย
ดีขึ้นแล้วเนาะดีขึ้นแล้วเนาะ
จ้าดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว
อ่า
ได้พักสองวัน
ได้พักสองวันนะคะ
จ้าจ้า
ก็ไม่ต้องป่วยอีกนะคะ <laughs> เออนะคะ
ไม่ไม่ให้ป่วยแล้วค่ะ มันป่วยเพราะมันล้าจากไอ้ดูแลศูนย์อพยพ
เออ ไปดูแลศูนย์ด้วยใช่ไหมอ่า
ดูแลศูนย์อพยพด้วยแล้วก็ดูแลคนไข้เยอะด้วย
อืมนะคะทุกคน
ก็เลยแบบอ่อนล้านี่ก็สะสมมาแล้วล่ะค่ะเหนื่อยสะสม
อืม
ค่ะ
ก็วันนี้ก็มาผ้าไหมนิดนึงเนาะก็เก็บบรรยากาศให้ชมกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทุกๆวันอาทิตย์ก็ตรงนี้นะคะนภาพัฒน์ผ้าไหมนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ศูนย์อพยพเขากลับไปเหมือนยังนะหมอ ก็หมดเลยเนาะ
ค่ะกลับหมดแล้วก็เลยได้
อยู่ท่าทางเป็นยังไงบ้างข่าวข่าว
ไม่แน่ใจเลยค่ะ
ไม่แน่ใจใช่ไหม
อ่าเราก็ไม่
ถามว่าอุบลขนของกันแล้วนะ
เออก็ภาวนาว่าอย่าให้มีอีกเลย
อ่านะคะก็
อืมอืม
เขาไม่ยอมเนาะเขาจะเอาของเราอย่างเดียวเหรอ
อืมอืม
อืม เขาไม่ยอมคุณนะคะ ตลาดกรีนมอนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ทุกคนก็ผ้าไหมสีเธอมีสีธรรมชาติ ตลาดนัดกรีนมอก็มาเที่ยวชมเลือกซื้อผ้าไหมได้เลย อันนี้ก็ร้านนภาพัฒน์ผ้าไหม ท่านสนใจผ้าไหมก็ทักทางเพจนภาพัฒน์ผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ได้เลยนะคะ นภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาตินะคะ ทุกคน ได้เลยนะคะ นอเนน พอสำเภาสละอาพอสำเภาไม่หันอากาศชอช้างนะคะนภาพัฒน์เพจนภาพัฒน์ผ้าไหมสีธรรมชาติ ติดต่อกันได้เลยนะคะ อยู่ตรงจุดนี้นะคะ ก็ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ มาอัปเดต นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมตลาดกรีนมอตลาดราชมงคลในวันนี้นะคะ ก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะ เพลิดเพลินกับเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบประทานอภัยเพื่อนๆ เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกทุกกำลังใจที่ให้การสนับสนุนทางช่องของเรานะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้ถ่ายภาพรวมเลยนะหมอ
ค่ะได้ได้ค่ะ
โอเค ถ่ายเสร็จแล้ว ไม่จอยเลยไง
อ่าไม่ไม่ไม่เราเราก็จะรู้สึกผิด
<laughs> อืม